ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่านนะครับชาวไทยที่รักทุกคนและชาวพัทยานะครับสำนักข่าวประชาชนคนพัทยา .com นะครับวันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมรพ.บางละมุงนะครับก็เห็นผู้คนมากมายนะครับก็หวนนึกถึง กลุ่ม ประชาชนทั่วๆไปนะฮะและกลุ่มผู้ลากมากมีทั้งหลายนะลูกหลานอำมาตย์ นะครับเห็นไหมครับว่าโรงพยาบาลเรา ยังไม่พอต่อประชาชนประชากรส่วนมากนะครับ ก็อยากจะวอนถึงกลุ่มอำมาตย์นะครับว่าด้วยได้เจียดเงินสักเล็กน้อยของท่านที่โกงกินนะครับไม่ต้องเงินส่วนตัวนะครับเงินของท่านที่โกงกินรัฐบาลโกงกินผังเงินภาษีประชาชนนะครับเจียดเงินบางส่วนนะครับมาพัฒนารพ.ให้มันมีมากกว่านี้นะครับ หมอก็มีมากไม่พอ นะครับประชาชนก็เข้าคิวกันนะครับ เราก็เห็นแล้วก็ อด ที่จะ หดหู่ไม่ได้นะครับ เงินงบประมาณต่างๆนะฮะ ก็เอาไปโกงกินกันนะครับนึกถึง GT 200นึกถึงต้นกล้าอาชีพ นึกถึงหลายๆเรื่องราวนะครับ คุณโกงกินกันนึกถึงพวกเราบ้างหรือเปล่านะครับพวกเรานะครับประชาชนหมู่มากยังเดือดร้อนนะครับ ตามชนบทยังใส่รองเท้าแตะไปเรียนนะครับ ในพัทยาถือว่าเมืองเจริญแล้วนะครับ ยังมีคนเข้าคิวเพื่อรักษาพยาบาลตั้งแต่เช้าเย็นๆกว่าจะได้รักษา นะครับหมอก็มีน้อยนะครับก็ต้องเห็นใจหมอรักษาขนาดนี้หมอจะมีกระจิตกระใจ วิเคราะห์อาการของโรคได้ดีอย่างไร นะครับก็อยากจะฝากกลุ่ม อำมาตย์นะครับเห็นใจคนยากคนจนนะอย่าปล่อยให้เขาผจญกับชีวิตแบบนี้นะครับ ช่วยเจียดเงินที่คุณโกงกินนะครับไม่ต้องโกงกินสักเล็กน้อย นะครับไม่ต้องโกงกินเงินภาษีนะครับคุณรวยอยู่แล้วนะครับคุณปล่อยให้ประชาชนบ้างนะครับให้ประชาชนเขาได้อยู่อย่างสบายนะครับ ได้มี โอกาสลืมตาอ้าปากนะครับเพื่อให้เขามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีนะครับเงินทอง จะเอาไปทำไมมากมายนะครับตายไปก็ไปไม่ได้นะครับแต่คุณสามารถสร้างประโยชน์ได้นะครับ เงินที่คุณเอาไปซื้อเรือเหาะเอาไปซื้อ GT 200เห็นแล้ว มันหดหู่นะครับ เอาไปทำโน่นทำนี่เป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะครับ ล้วนแล้วโกงกินเข้ากระเป๋านะเหลือเม็ดเงินหรือเหลืองานให้กับประชาชนไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คุณกินกันเป็นทอดๆมันสบายนะครับความสบายอยู่กับคุณคุณเจ็บป่วยคุณได้นอนโรงพยาบาลดีๆนะครับ แต่พวกเราละเจ็บป่วยต้องไปเข้าคิวกัน นะครับ และคุณไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวนะครับ รู้ทั้งรู้เป็นเงินภาษีของคนหมู่มากนะครับ เราก็ ได้แต่มองนะครับ แล้วก็วิงวอนนะฮะ กลุ่มอำมาตย์นะฮะด้วยเห็นใจคนยากคนจนนะครับ ให้ เขาลืมตาอ้าปากได้นะครับ เจียดเม็ดเงินสักเล็กน้อยนะฮะ เจียดเม็ดเงินภาษีสักเล็กน้อยนะฮะให้พวกเขานะพัฒนาชีวิตให้พวกเขาให้ดีขึ้นนะครับ เพื่ออะไร นะครับ ก็พูดไม่ออกเหมือนกันว่าเพื่ออะไรลองตรองดูเถิดว่าทำเพื่ออะไรเพราะว่า เราทุกคนก็มีชีวิตมีจิตใจเหมือนกันนะครับทุกคนเกิดมาก็หวังจะมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีนะครับหวังจะมีบ้านหวังจะ มีรถนะครับและก็หวังจะอายุมากแล้วก็ไม่ต้องทำงานพักผ่อน นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยพอมีเงินขึ้นมาก็ผานกันบริหารประเทศก็ไม่เป็นให้ประเทศล่มจมต้องหาเงินเข้ายังไงก็หาไม่เป็น พวกชั้นรากหญ้าพวกประชาชนหมู่มากก็ปล่อย จะเจ็บปวดอย่างไรจะเดือดร้อนยังไงจะเจ็บป่วยอย่างไรปล่อยเรื่องของคุณนะครับ เพราะว่าคุณไม่เดือดร้อนคุณสบายเนี่ยคุณทำนาบนหลังคน นะครับ คุณเกิดมาก็กินภาษีเลยนะครับ คุณไม่ต้องมาเข้าคิวรักษาพยาบาลคุณมีเงินมากพอที่จะดูแลคุณไม่คิดจะเผื่อแผ่ คุณไม่คิดจะให้ นะครับคุณก็สบายนะครับแต่คนที่ไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสไม่พอคนที่เขาเสียภาษีด้วย และคุณเอาเงินที่ภาษีที่พวกเขาเสีย เอาไปสร้างงบประมาณให้พวกคุณกันเอง นะครับ ผมฟังดูแล้วมันไม่แฟร์สำหรับ ผู้เสียภาษีเลยนะครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ ไว้กับ กลุ่มอำมาตย์ทั้งหลายนะครับว่า มีสักวันหนึ่งไหมที่คุณคิดจะเป็นผู้ให้นะครับ วันใดที่คุณคิดจะเป็นผู้ให้ไม่ใช่วันนั้นสายเกินไปที่คุณจะเข้าโลงแล้วเหลือไม่กี่วันคุณก็จะจากโลกนี้ไปแล้วและคุณจะคิดให้ แบบนั้นน่ะเหรอ ถ้าถึงวันนั้นอย่ามาให้ดีกว่า คนที่เขาได้รับเขาไม่อาจ คือเขา ไม่อยากเอาของคุณก็ได้นะครับ ถ้าคุณคิดจะให้คุณต้องให้เขาด้วยใจ เริ่มให้เขาตั้งแต่วันนี้เริ่มให้ชีวิตที่ดีเริ่มให้การศึกษานะครับ เริ่มมอบสิ่งดีๆกับเขา สิ่งที่ผ่านมาคุณก็กอบโกย คุณก็ใช้เงินภาษีคุณก็สร้างงบประมาณมากพอแล้วทุกวันนี้คุณมีกินมีใช้อย่างสุขสบายคุณก็ไม่ต้อง มาเดือดร้อนแบบกลุ่มประชาชนส่วนมากนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าได้โกงกินเงินภาษีของประชาชนอีกเลยนะครับ ก็ ปล่อยให้ประชาชนเขาลืมตาอ้าปากกันบ้างนะให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนนะครับให้เขา ได้มีชีวิตที่ดีในบั้นปลายชีวิตนะครับแล้วก็ให้เขาได้ สิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะครับอย่าหลอกกินตับพวกเขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนไม่โง่แล้วแต่เขาก็มองดูคุณว่าพวกคุณจะทำอย่างไรกันนะครับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ